ท่อระบายน้ำในห้องน้ำของฉันมีกลิ่นเหม็นและน่าขยะแขยงอยู่เสมอหลังอาบน้ำน้ำจะสะสมอยู่บนพื้นและเมื่อเวลาผ่านไปก็มีแมลงวันตัวเล็กๆและเชื้อราเกาะเต็มไปหมด ทุกครั้งที่ทำความสะอาดฉันมักจะนั่งยองๆเป็นเวลานานฉันลองใช้ท่อระบายน้ำและฝาปิดท่อระบายน้ำมาหลายแบบแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลต่อมาเพื่อนบ้านก็แนะนำท่อระบายน้ำซิลิโคนนี้มาและมันช่วยแก้ปัญหาของฉันได้อย่างสิ้นเชิงอย่างแรกเลยท่อระบายน้ำทำจากซิลิโคนเกรดอาหารให้ความรู้สึกนุ่มแต่ยืดหยุ่นได้อย่างน่าทึ่งต่างจากพลาสติกราคาถูกที่แตกง่ายใช้งานได้กับอ่างละ หางจานท่อระบายน้ำในห้องน้ำและท่อระบายน้ำบนระเบียงไม่ต้องเสียเวลาเลือกรุ่นคุณสามารถซื้อและติดตั้งได้เลยท่อระบายน้ำมีวาล์วทางเดียวซ่อนอยู่ซึ่งจะเปิดอัตโนมัติเมื่อน้ำไหลลงและปิดเมื่อน้ำหมดช่วยป้องกันกลิ่นและก๊าซมีเทนไม่ให้ไหลออกจากท่อระบายน้ำห้องน้ำของฉันเคยมีกลิ่นแปลกๆแต่วันรุ่งขึ้นก็หายไปพื้นผิวกันลื่นช่วยให้รอบอ่างล้างจานไม่ลื่นต่างจากฝาปิดท่อระบายน้ำแบบเดิมของฉันที่มักจะมีใบไม้และเส้นผมติดอยู่ตามช่องว่างทำให้ไม่สามารถถอดออกแม้จะขุดเป็นเวลานานตอนนี้เมื่อคุณต้องการทำความสะอาดเพียงแค่ นะหยิบแผ่นรองขึ้นมาล้างหรือแปรงสองครั้งด้วยแปรงสีฟันก็สะอาดหมดจดทันทีไม่ต้องนั่งยองๆกับพื้นเพื่อทำความสะอาดอีกต่อไปการติดตั้งง่ายมากคุณสามารถทำเองได้ภายใน ห้า นาทีที่บ้านเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดท่อระบายน้ำทำความสะอาดเส้นผมและเศษขยะทั้งหมดออกจากอ่างล้างจานหรือท่อระบายน้ำพื้น จากนั้นวางท่อระบายน้ำพื้นลงบนท่อระบายน้ำโดยตรงกดขอบเบาๆเพื่อให้ติดกับเคาน์เตอร์ไม่ต้องใช้กาวหรือสกรูเมื่อต้องการถอดออกเพื่อทำความสะอาดเพียงแค่หยิบขึ้นมาสะดวกสุดๆขณะนี้ผู้ผลิตมีข้อเสนอพิเศษจำกัดเวลารีบสั่งชี้ อะตอนนี้เพื่อทดลองใช้งาน